นี่เป็นโรงเรียนทางเลือกในประเทศจีนในเส้าหลินนะ นะมี อาจารย์สอนจริงๆจังๆ มีพ่อพ่อแม่ผู้ปกครองมาดู นะเป็นที่ที่พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถ มีทางเลือกให้กับลูกๆที่สนใจเรื่องนี้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มี ผู้ปกครองบางคนก็มายืนดู แอบดู